สวัสดีครับเอฟซีครับ อ่ะ มื้อนี้สิมาแกงขี้เหล็กเนาะครับเนาะ ผมสิแกงใส่ไอ้หมูสามชั้น หมูสามชั้นเนี่ยผมคัดออกมาเพราะว่ามันมีแต่มันเนื้อบ่มี ผมก็เลยเล็มๆออกมา ก็สิเอาไอ้หมูสามชั้นลงไปรวนจักหน่อยก่อน รวนให้น้ำมันออก ข่าตะไคร้แล้วก็หอมแดงใบมะกรูดใส่ลงไป แกงขี้เหล็กเนี่ยเขาสิแกงใส่อิหยังก็ได้เด้อครับ ว่าพวกเนื้อสัตว์ส่วนมากสิเป็นหมู งัว ควายก็ได้ เป็นไอ้ขาหมูก็ได้ ขาจักหมู หมูนี่ได้เบิดครับ โดยเฉพาะที่นิยมกันก็คือหนังควายเผา แต่มื้อนี้อะผมบ่เอาหนังควายเผา ผมสิแกงใส่นี่แหละ หมูสามชั้นนี่แหละ แซ่บคือกัน อ่ะ หลังจากนั้นใส่พริกลูกโดดนะครับ พริกสดเป็นพริกลูกโดด แล้วก็เครื่องอ่อมครับ ใส่ลงไปคั่วเลย คั่วให้มีกลิ่นหอม อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ใส่น้ำใบยานางนะครับ อันนี้ซื้อมาจากตลาดนะครับ ผมซื้อมาสองถุง เอาใส่ลงเลย
ด้วยหนึ่งที่ให้คนแก่
จ้ะ
เขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา
จ้ะ
เดี๋ยวให้น้องเขาดึงมาให้ครับ
จ้ะ
ขี้เหล็ก ถุงละสามก้อน ซื้อมาจากตลาดเหมือนกัน ใส่ลงเลยครับ น้ำยานางก็ใส่ลงเลยครับ สองถุงใส่หมดเลย นี่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวสักครู่ค่อยมาปรุงนะครับ ตอนนี้มีออเดอร์เข้า เดี๋ยวขอตัวไปทำออเดอร์ให้ลูกค้าแป๊บหนึ่งครับ อ้าว มาเบิ่ง อ่ะ หมูสุกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาปรุงกันครับ ใส่เลย ต้นหอมใส่ลงไปก่อน ใส่ต้นหอมลงไป น้ำปลาร้าเด้อครับเด้อ น้ำปลาร้าใส่ลงไป เอาช้อนครึ่งก่อน รสดีประมาณ 1 ช้อน ชูรสประมาณ 2 ช้อนชา ผักขี้เหล็กนี่เขาเก็บไว้กินโดนๆก็ได้เด้อครับเด้อ เป็นอาทิตย์ก็ได้ เก็บไว้โดนก็แซ่บคือเก่า น้ำปลาอีก 2 ช้อนครับ ซิมเบิ่ง แซ่บแล้วครับ ตบท้ายด้วยผักอีตู่ครับ ใส่ได้หลายเลย ผักอีตู่ อ้าว เป็นจั่งใดนี่ เบิ่ง เป็นได้กินบ่ นี่ แกงขี้เหล็กสูตรของเสือโหย อ่ะ ลองไปเฮ็ดกิน ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ อ่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ